ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกซุปตาเบอร์ต้นของเมืองไทยอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ล่าสุดดูเหมือนยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมจะลดน้อยลงจากเดิม งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่สงสัย พร้อมกับคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันแบบรัวๆ โดยล่าสุดมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้ถามถึงประเด็นดังกล่าวเมื่อเข้าไปสังเกตดูในอินสตาแกรมของพระเอกซุปตาเบอร์ต้น เวียร์ ศุกลวัฒน์หรือศุกลวัฒน์ คณารศที่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันนะ เหมือนยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมจะลดน้อยลงจากเดิม ซึ่งชาวเน็ตรายดังกล่าวที่ตั้งกระทู้ถามก็เขียนข้อความระบุว่า ไอ จี เวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นอะไรยอด follow ลด หนึ่งแสน จาก สี่จุดสี่ เหลือ สี่จุดสาม ซึ่งหลังจากที่มีชาวเน็ตตั้งกระทู้ถามก็มีหลายคนที่ลองเข้าไป recheck ดูในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็พบว่ามียอดผู้ติดตามลดลงจากเดิมจริง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คาดเดาถึงสาเหตุ พร้อมตั้งข้อสงสัยกันยกใหญ่ ว่าอาจจะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกระแสข่าวต่างๆในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่ในขณะที่ชาวเน็ตบางรายตั้งข้อสงสัยต่างๆอยู่นั้นก็มีชาวเน็ตอีกหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมส่งกำลังใจให้กับพระเอกซุปตาเบอร์ต้นอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์กันอย่างมากมาย อาทิก็ดีค่ะถือว่าคัดกรองสำหรับคนที่รักเวียร์จริงๆ เราเพิ่ง follow ไปตามมาตั้งแต่เรื่องแรก เพิ่งมาห่างๆสิบกว่าปี เพิ่งมากดติดตามตอนนี้แหละ ดีนะคะตัดพวกไร้สาระออกไป เวียร์เขาแคร์หรอครับเวลาจะช่วยคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตจริงๆ เวียจะหลุดพ้นจากติ่งที่ unfollow แล้ว รู้ได้ไงว่าลด หนึ่งแสน อาจจะ สี่ล้านสี่ หนึ่ง แล้วลดเหลือ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้ และยอด follow ปัจจุบันของเวีย สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน และก่อนหน้านี้เพิ่งขึ้น สี่จุดสี่ ล้านได้ประมาณเดือนเดียวเองมั้ง ก็ลดไม่กี่พันเอง และแค่นี้หรือต่อให้ลดเยอะกว่านี้ก็ไม่มีผลอะไรต่อเวียหรอกทั้งนี้หากไปย้อนดูข้อมูลสถิติ อินสตาแกรม ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็พบว่าเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ข้อมูลณวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง มีผู้ติดตาม สี่ล้านสองแสนสองหมื่นสองร้อยสิบห้า คน มีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง มีผู้ติดตาม สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนและเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ข้อมูลณวันที่ สิบ เมษายนปี สองพันยี่สิบสอง มีผู้ติดตาม สี่ล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คน งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถึงแม้ยอดผู้ติดตามจะลดน้อยลง แต่ความดังของพระเอกซุปตาเบอร์ต้นอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ไม่ลดน้อยลงแน่ เพราะดูแล้วจะมีคนที่รักและพร้อมส่งกำลังใจให้มากมายเลยจ้า